ทุกคนเคยมีความรู้สึกที่ว่าเราเหมือนจะกำลังสูญเสียการควบคุมในชีวิตของเราไปไหมคะ นี่คือความรู้สึกของโบที่กำลังเผชิญอยู่ เมื่อชีวิตต้องมาทำงานที่เราเลือกตามค่านิยมที่โดนปลูกฝังมา เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้ที่จะโชคดีได้ทำงานที่ตัวเองรัก เงินคือปัจจัยสำคัญในโลกทุนนิยมที่เราต้องใช้ดำเนินชีวิตอยู่ และเงินไม่ได้งอกออกมาจากต้นไม้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องออกไปทำงานหาเงิน แม้งานที่คุณกำลังทำอยู่นั้นกำลังเผาคุณจนเหลือแต่ตอ ในทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณไม่สามารถควบคุมนาฬิกาชีวิตของตัวเองได้ คุณจะต้องตื่นเวลานี้ คุณจะต้องเตรียมตัวแต่งตัวเวลานี้ คุณตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า ไร้แรงบันดาลใจ ไร้จิตวิญญาณ เหมือนหุ่นยนต์ บางครั้งคุณมองตัวเองในกระจก แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่อยู่ในนั้นเป็นใคร เมื่อถึงที่ทำงานแล้วช่วงเวลาที่คุณรอคอยมากที่สุดกลับเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักเที่ยงและเวลาที่คุณได้กลับบ้าน คุณใช้เวลาว่างไปกับการไถโซเชียลมีเดีย นั่งมองดูชีวิตคนอื่นที่เขามีทุกอย่างที่คุณไม่มี จากนั้นคุณก็เริ่มที่จะเปรียบเทียบชีวิตของตัวคุณเองกับคนอื่น แล้วก็รู้สึกแย่ จากนั้นคุณก็เข้านอน แล้วก็ตื่นเช้าวันต่อมา เพื่อที่จะได้ไปทำงานอีกครั้ง แล้วชีวิตของคุณก็วนลูปนรกอยู่แบบนี้ ตื่นไปทำงาน นอน ตื่นไปทำงาน นอน ตื่นไปทำงาน นอน วนลูปไม่จบไม่สิ้น จนคุณได้ถามคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยฉันกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าเส้นทางที่ฉันเลือกเดินมันไม่ใช่ อ้าวแล้วเราผิดพลาดตรงไหน เราก็เลือกดำเนินชีวิตตามสูตรสำเร็จที่สังคมบอกว่าดีที่สุดสำหรับเราแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงยังรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ไม่มีความสุขเอาซะเลย ถึงเวลาที่เราจะทวงชีวิตของเรากลับคืนมาแล้วค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าเราเดินทางมาจนถึงครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ครึ่งปีแรกของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ทำ New Year Resolution ไปถึงไหนแล้ว แล้วครึ่งปีหลังล่ะ มีอะไรที่น่าตื่นเต้นรออยู่หรือเปล่า ส่วนของโบ มีแผนที่จะลาออกจากงานประจำภายใน หก เดือนนี้ค่ะ แล้วทำไมน่ะหรอ แต่การลาออกจากงานไม่ใช่ที่ว่าเราตื่นเช้าขึ้นมาวันหนึ่งแล้วตัดสินใจว่าอะฉันจะไม่ไปทำงานแล้ว ฉันจะลาออกจากงานนี้แล้ว ลาออกจากงานประจำมันไม่ใช่การวิ่งหนีอะไรบางอย่าง แต่มันเป็นการที่เรากำลังออกจากที่หนึ่งเพื่อที่จะมุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมายปลายทางอีกแห่งหนึ่งของเราต่างหากค่ะ ถ้าทุกคนมีความรู้สึกเดียวกัน อยากจะร่วมเดินทางไปด้วยกันก็ติดตามซีรีส์นี้ไว้นะคะ เรามาแนะนำตัวก่อนเนาะ <laughs> ก่อนอื่นว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็คืออาชื่อโบนะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วเนาะ แล้วก็ชีวิตของโบก็อาจจะคล้ายๆกับใครหลายคน คือโบเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มาจากจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน มาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย ค่านิยมต่างจังหวัดในภาคอีสานตอนนั้นเนาะ ก็มีไม่กี่อาชีพที่เขารู้สึกว่าเออมันดีมันมั่นคง มันมีอนาคต มันมีความก้าวหน้า นั่นก็คืออาชีพรับราชการ ตอนนั้นหลายๆคนเลือกที่จะเรียนครูหรือว่าเรียนอะไรบางอย่าง เป็นเพียงเพราะแค่กระแสสังคม ค่านิยมตามชนบท ต่างจังหวัด หรือบางคนก็เลือกตามเพื่อน มีน้อยคนมากๆเลยค่ะ ที่จะรู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไร ตัวเองชอบอะไร จบมาอยากเป็นอะไร ตัวเองต้องการอะไร ช่วงชีวิตวัย ยี่สิบ ตอนต้นของทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะหลงทางคล้ายๆกัน จนกระทั่งหลายคนเรียนจบมาก็อาจจะไม่ได้ทำงานตรงสายเลยก็มี เราก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็คือเราโชคดีมากที่เราเอาใบปริญญาของเราไปเอ่อเทียบหลักสูตรของที่นี่ แล้วก็ได้งานเป็นครูปฐมวัยนะคะ ซึ่งทุกคนที่อยู่ที่ไทยมองมาต่างก็คิดว่าเราโชคดีจังเลย เราเลือกเส้นทางถูกเนาะในการเลือกเรียนครู แล้วก็พอมาอยู่ต่างประเทศยังได้รับโอกาสทำงานที่ตรงสายอีก หลายคนอาจจะมองมาแล้วรู้สึกว่าโบเนี่ยชีวิตดีประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว มีหน้าที่การงานที่มั่นคง คือตามสูตรสำเร็จของชีวิตเลย ซึ่งน้อยคนจะรู้ค่ะว่าอ่าการทำงานที่นี่หรือว่าการทำงานที่ไทยหรือว่าการทำงานที่ไหนนะคะ มันก็คล้ายๆกันทุกที่ค่ะ คือเราจะต้องอยู่ในกฎระเบียบขององค์กรหรือของที่ทำงานนั้นๆ บอกตามตรงว่างานที่โบทำก็คือเป็นงานหนัก แล้วก็เป็นงานที่เครียดพอสมควรค่ะทุกคน อ่าทีนี้โบก็ทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษมาได้สองปีแล้วเนาะ จนตอนนี้ปัจจุบันโบอายุ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ย้ายมาตอนอายุ ยี่สิบห้า นะคะ ทุกคนก็คือต่างพูดแบบบอกว่าเออโบงานโบดีแล้ว ชีวิตโบดีแล้ว โชคดีแล้ว แต่ ทุกคนไม่ทราบว่าลึกๆในใจโบอะไม่มีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทาง ทุกคนนึกออกปะชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนถูกโปรแกรมไว้ว่าเออสูตรสำเร็จของชีวิตต้องเป็นแบบนี้แบบนี้
เกิดมาไปโรงเรียนตั้งแต่สามขวบ แล้วก็เรียนหนังสือให้ได้เกรดดีๆ จากนั้นก็ทำงานไปจนอายุหกสิบ แล้วก็ตาย
จนวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วเรามีคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ย นี่ฉันเป็นใครอ่ะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่ เหมือนเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มสูญเสียตัวตน มองตัวเองในกระจกแทบจะไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือใคร เขาต้องการอะไรในชีวิต ก็คือทำงานใช้ชีวิตวนลูปไปเรื่อยๆ เรากำลังหลงทางอยู่ทุกคน อืม และวันนี้โบได้ตัดสินใจที่จะออกจากป่าที่กำลังหลง ไม่เริ่มตอนนี้ เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนไหน เริ่มตอนที่ตัวเองยังอายุน้อย อายุ ยี่สิบเจ็ด ดีกว่า อาจจะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ตอนที่ตัวเองอายุ สี่สิบ ก็ได้ เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ของการที่เราจะมาค้นหาตัวตนไปด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ โบไม่มีความสุขในการทำงานค่ะ ซึ่งที่ทำงานของโบมีความเครียด มีความกดดันสูง ความเครียดเนี่ยมันก็ส่งผลหลายๆอย่างทั้งด้านร่างกายและจิตใจของโบ คือมันจะมีช่วงที่แบบว่าปวดหัวหนักมาก ยาพาราพกไปไม่รู้กี่แพ็ค กินแบบกินทุก สองสาม ชั่วโมงจนวันหนึ่งอะไม่รู้เลยว่าเราอะกินไปกี่เม็ด เริ่มรู้สึกแบบ เออ มีการหมดไฟไม่อยากแบบเข้าไปทำงาน ไม่อยากตื่นเช้าไปทำงาน ในเรื่องของด้านจิตใจเรารู้สึกแบบ บอกตามตรงบาง บางวันกลับบ้านมาร้องไห้ คือเรารู้สึกว่าเวลาหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย พอคืนวันอาทิตย์มาถึงเนี่ย ก่อนที่จะถึงเช้าวันจันทร์ คือเราจะรู้สึกมีความแบบวิตกกังวลเหมือนมี anxiety อะค่ะ คือหัวใจจะเริ่มเต้นแรง แล้วแบบมือจะเริ่มสั่น แล้วแบบจะนอนไม่หลับ ตอนกลางคืนก็คือจะนอนไม่หลับ วันอาทิตย์ก็คือต้องได้กินแบบยาช่วยผ่อนคลาย แบบที่ช่วยให้เรานอน นอนหลับง่ายขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบกรับมาในตลอดระยะเวลาของการทำงานคือ เราแบกรับมาเพราะว่า หนึ่งคือ <laughs> คุณเป็นผู้ใหญ่คุณโตแล้ว นี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ พอลองหลับตา นึกภาพแล้วมันไม่มีหน้าตัวเองอยู่ในนั้นเลย คือเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยทุกคน เรากลับรู้สึกว่าเรา เรากำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างตอนเนี้ย เพื่อ ให้คนที่อยู่เบื้องหลังเราภูมิใจ เพื่อที่พ่อกับแม่ของเราจะได้ อ่า พูดได้ว่า เออ เขามีลูกสาวที่ประสบความสำเร็จนะ อืม มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเอาเวลาทุ่มเททั้งกายทั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไปให้ตัวเราเอง จะดีกว่าไหม ถ้าเราได้ตื่นขึ้นมาทุกๆวันแล้วตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา มีไฟตลอด รู้สึกแบบจดจ่อกับมันได้ตลอด ทุกคนคิดว่ามันสายเกินไปหรือเปล่าที่จะเปลี่ยนตัวเองในตอนนี้ จุดเปลี่ยนที่ทำให้โบตัดสินใจวางแผนที่จะลาออกจากงานเลย ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเวลา มันไม่มีอะไรมาทดแทนเวลาที่เราเสียไปได้ คือมันไม่มีอะไรมาทดแทนได้จริงๆ เงินก็เอามาทดแทนเวลาไม่ได้ เราไม่สามารถกลับมาแข็งแรง กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแบบในตอนนี้ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเสียไปทุกวันทุกวันทุกวันมันจะดีกว่าไหม ถ้าทุกๆเช้าเราตื่นมาด้วยชีวิตที่มีความหมาย เราพร้อมที่จะเรียนรู้และตื่นเต้นไปกับมันในทุกๆวันอย่างมีความสุข มากกว่าการที่เราจะตื่นขึ้นมาแล้วต้องรู้สึกว่า เฮ้ย วันจันทร์อีกแล้วเหรอ ในหกเดือนเนี้ยโบจะลาออกจากงานได้ไหม มันจะประสบความสำเร็จไหม อยากให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนร่วมทางเดินไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ episode ถัดไปใน Escape the Matrix Series นะคะ สำหรับวันนี้โบลาก่อนแล้วค่ะ